สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงอาการท้องเสียที่พบบ่อยมาก ถ้าหากคุณกำลังมีอาการปวดท้อง ถ่ายอุจจาระบ่อยๆในแต่ละวันอุจจาระเหลว นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาทางเดินอาหารชั่วคราว แต่อาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของอาการลำไส้ใหญ่บวมอักเสบ เมื่ออาการนี้ยังคงอยู่โดยไม่มีการปรับปรุงอย่างทันท่วงที คุณอาจเผชิญกับภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย เช่น ภาวะขาดน้ำ ความผิดปกติของอิเล็กโทรไลต์ หรือแม้แต่แผล หรือความเสียหายร้ายแรงต่อลำไส้ใหญ่ สิ่งนี้ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตโดยรวม แล้วทางแก้คืออะไร เพื่อปรับปรุงอาการท้องเสียอย่างยั่งยืน เราต้องมุ่งเน้นไปที่การรักษาสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ซึ่งเป็นปัจจัยที่กำหนดสุขภาพของระบบย่อยอาหาร และนี่คือ Spo Royal สปอร์โปรไบโอติกของอังกฤษ กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับคุณ เหตุใดผลิตภัณฑ์นี้จึงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่มีอาการลำไส้ใหญ่บวม Spo Royal ได้รับการพัฒนาด้วยสปอร์โปรไบโอติกคุณภาพสูง เช่น Bacillus clausii Bacillus subtilis และ Bacillus coagulans แบคทีเรียที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ มีความสามารถในการเอาชนะสภาพแวดล้อมที่เป็นกรดในกระเพาะอาหารที่รุนแรงไปถึงลำไส้ได้อย่างปลอดภัย และเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ที่นี่พวกเขาทำหน้าที่สำคัญ เช่น ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่เป็นอันตราย ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอาการท้องร่วง ปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้เสถียรและมีประสิทธิภาพมากขึ้น รองรับการฟื้นฟูและปกป้องเยื่อบุลำไส้ นอกจากความสามารถในการปรับสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้แล้ว แบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ใน Spo Royal ยังมีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูและปกป้องเยื่อบุลำไส้อีกด้วย โดยเฉพาะช่วยลดการอักเสบและบรรเทาอาการระคายเคืองในเยื่อบุลำไส้ กระตุ้นการงอกใหม่ของเซลล์เยื่อเมือก และช่วยปกป้องและรักษาสุขภาพของลำไส้ใหญ่ในระยะยาว การสนับสนุนเพื่อป้องกันการเกิดซ้ำ ต่างจากวิธีที่แก้ไขอาการได้เพียงชั่วคราว Spo Royal ส่งผลต่อต้นตอของปัญหา ฟื้นฟูระบบย่อยอาหารอย่างครบครอบคลุม เมื่อระบบย่อยอาหารแข็งแรง ความเสี่ยงที่จะเกิดอาการท้องเสียซ้ำๆจะลดลงอย่างมาก ช่วยให้คุณรักษาสุขภาพทางเดินอาหารได้อย่างยั่งยืน เลือก Spo Royal วันนี้ หมดกังวลเรื่องท้องเสีย ปกป้องระบบย่อยอาหารให้แข็งแรง และสนุกกับชีวิตได้อย่างเต็มที่ทุกวันทุกคนนะครับ